<laughs> มาสิ เลี้ยวมา เลี้ยวมา เลี้ยวมาแล้ว มาเร็ว จะเอ๋ มาเร็ว มาค่ะ มาค่ะ คานมาค่ะ คานมาค่ะ เอ๋ เอ๋คานมา ค่ะ คนเก่ง คานมาเร็ว อืมอืมคานมาเร็วลูก เอเอเอ คานมาค่ะ คานมาเลย อารออยู่นี่ เออเหรอเหรอ จ๊ะเอ๋ เอ๋ เออ อ๋อเหรอคะ เออคุยอะไรอะคะ คุยว่ายังไง วันนี้นอนเต็มอิ่มเหรอคะ เอ้ย มีความสุข เออคุยกับพี่ผ้าห่ม คุยกับพี่ผ้าอ้อม นะ โอ้ยคานมาแล้วคานมาแล้ว มาแล้ว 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 เตรียมรับให้ดี มาแล้ว จะเอ๊ะ มาเร็ว คานมาเลย อุ้ย ด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดก โอ้โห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  โอ้โหโอ้โหเลี้ยวค่ะเลี้ยวเลี้ยวแล้วค่ะเลี้ยวแล้วค่ะ เออเลี้ยวไปแล้วค่ะ สามารถสามารถเอาพลังทั้งหมดเอ้า เอ้ย